ขี้เหล็ก ชื่อวิทยาศาสตร์ เซนนาเซียมี่ ชื่อวงศ์ แฟบาซีอี ลักษณะวิสัย เป็นไม้ยืนต้น ลักษณะเด่น ลำต้นมักคดงอเป็นปุ่ม เปลือกต้นสีน้ำตาลหรือสีเทาปนน้ำตาล เนื้อไม้มีสีน้ำตาลแก่เกือบดำ มีรอยแตกตามยาวของลำต้นเป็นร่องตื้นๆ ยอดอ่อนสีแดงเรื่อๆ ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก ออกเรียงตรงข้าม ลักษณะใบรูปขอบขนาน ด้านบนเกลี้ยง ขอบใบเรียบ ปลายใบมน โคนใบมน แผ่นใบเรียบสีเขียวเข้ม ใบอ่อนมีสีน้ำตาลอมเขียว ปลายสุดมีใบเดียว ก้านใบสีน้ำตาลแดง ดอกออกดอกเป็นช่อแบบช่อแยกแขนง ออกช่อที่ปลายกิ่ง ดอกจะบานจากโคนช่อไปยังปลายช่อ มีดอกย่อยประมาณ 10 ถึง 20 ดอก ดอกมีสีเหลือง มีเกสรยาวยื่นออกมา ผลมีลักษณะเป็นฝักแบนอวบ ยาวและหนาสีน้ำตาล ฝักแห้งจะแตกออกเป็นสองซีกคล้ายกับฝักแค เมล็ดรูปไข่ยาวแบนเรียงตามขวาง สีน้ำตาลแก่ บริเวณที่พบ ริมถนนข้างสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต